ก็สวัสดีนะครับสำหรับค่าย DEM Pedal นะครับ วันนี้จะมารีวิวเอฟเฟกตัวเองแล้วก็เอฟเฟกของค่าย Nok-G12 Amp นะครับ เป็นตัวที่คนเขาเล่นกันเยอะที่สุดผลิตออกมาเยอะด้วยนะครับ ตัวนี้พี่เป็นพี่ที่ทำเอฟเฟกมาด้วยกัน ตั้งนานแล้วนะครับ ก็พอดีมีโอกาสเก็บของเขาก็เลยเก็บของเขาไว้ตัวหนึ่งนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้เป็น overdrive ที่ผมทำขึ้นมาคือขายถูกๆครับ เพราะไม่ได้ทำสีกล่องแล้วก็มันเป็น overdrive นะครับ มันไม่เป็นออกแนว high gain จะเป็นออกแนวติด crunch ๆเพราะมีปุ่ม boost gain แล้วก็มี boost mid นะครับ ก็คือเพิ่มเสียงกลางผมเปิดทิ้งไว้ แล้วก็อันนี้ จะเป็นตัว Modern Vintage นะครับ ก็ฟังเสียง clean กีตาร์ครับ ลองฟังเสียงเอฟเฟกต์ overdrive นะครับ ผมจะชอบติด gain ไว้นิดนึงนะครับลองฟังเสียง amp นะครับ ก็มาเป็น distortion นะครับ ฉะนั้นเราจะเอา overdrive ตัวนี้มา boost ตัวนี้นะครับ อยากให้มันมี attack มากขึ้น ลองดูนะครับ ลอง boost นะครับ ถ้าเราสังเกตคือ Attack มันจะสูงขึ้น แล้วก็มีความแตกละเอียดมากขึ้น เพราะว่าเราเอา 2 เสียงที่เป็นสไตล์ Overdrive Distortion มาทำการ boost กัน เพื่อเพิ่มย่าน gain ที่เขาพูดเรียกว่า boost gain นะครับ คือเอา Overdrive มา boost Distortion ให้กลายเป็น boost gain ทำให้มี Attack และความแตกละเอียดมากขึ้น แต่ก็แลกมาด้วยความเสียงหอนเสียงจีครับ แบบนี้เลย ซึ่งบางทีเล่นใน stage อ่ะมันก็จะไม่ได้ยินหรอกเพราะว่ามันมีเสียงข้องข้างรบกวนเยอะ ดังนั้นเราก็คุมมือไว้ดีๆ ถ้าคุมมือไว้ดีๆ ก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงจีเท่าไหร่นะครับ หรือบางคนไม่ชอบเลยก็หา noise gate มาตัดก็ได้นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ คือจริงๆเราเอา overdrive มา boost distortion นั่นแหละครับ แต่นี่คือเป็นของค่ายผมเองก็เลยเอามา boost ให้ดูว่าทำไมถึงต้อง boost และ boost เพราะอะไรนะครับ ก็เป็นสีสันของการเล่นเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งนะครับ ก็ยังไงฝาก เพจ DEM Pedal ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ